ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับในรอบ 20,000 บาทนะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของพี่อนันต์ผู้ที่มีความเจ็บปวดทางด้านร่างกายมาตลอด 10 ปีไปทบทวนเรื่องราวของพี่อนันต์กันเลยครับเชิญครับ
คนตายรักจริง ไม่ ปลิ้นปลอกหลอกลิ้ง ยิง คนไหน สวัสดีครับผมนายอนันต์ปลอดโปร่งอายุ 40 ปีอยู่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับพอดีผมเป็นโรคสะเก็ดเงินครับเป็นมา10 กว่าปีแล้วนี่ครับ โรคสะเก็ดเงินก็โรคนี้ เป็นแล้วก็มีอาการคัน
เห็นบอกว่า ท้อแท้หัวใจ
ครับสวัสดี
ถึงขนาดที่ อยากจะจบชีวิตตัวเองลง
อยาก เรามีตำหนิ ถ้าเรามีตำหนิแล้ว ถ้าไปที่ไหนพี่ๆก็มองก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอด อยากจะฆ่าตัวตายช่วงนั้นพี่สาวบอกว่าพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมา
ข้างในนี้มันเจ็บปวดขนาดไหนครับพี่
มันก็ ร้าวๆเหมือนกันครับแต่ว่า อยากจะสู้ ยังไงก็จะสู้ไปก่อนคนตายใจดี แม่น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ ไหน ครับทุกวันนี้ผมก็ทำงานเป็นรปภ.ทำงานเป็นโรงงานยางครับทำตั้งแต่1 ทุ่มจนถึง7 โมงเช้าครับได้เงินเดือนก็ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ครับผ่อนค่าบ้านอีก 2,000 แล้วครับแล้วก็ไปรักษาตัวประมาณ 2,000 ได้ แล้วก็ที่เหลือก็ไว้กินไว้ใช้เติมน้ำมันรถไปทำงานในวันนี้ครับ
ในการรักษานั้นคือทำอะไรบ้างครับเวลา
เดือนไหนถ้ามีตังไปฉีดยาที่
ครับ
คลินิก ก็สบายมันจะแห้ง
ครับ
เงียบไป
ครับ
เดือนไหน ช่วงไหนที่ตังมันขาดแคลนก็ไม่ได้ไปหาหมอ
ครับ ครับ
มันก็ขึ้นลามขึ้นมาแบบนี้ครับเรามีปมด้อยแล้วครับพอจะเข้าไปหาใครจะเข้าไปหาผู้หญิง เราก็ไม่กล้าครับเพราะว่าพอก็เห็นสารรูปเราก็รู้ตัวอยู่ครับเพราะว่าเราก็ ไม่ควรจะทำอย่างนั้น ก็คือผมก็อยากมีครอบครัวอยู่ครับเพราะว่าอยู่คนเดียวก็มันอยู่ไม่ได้ครับมันเหงา
มีเป้าหมายในชีวิตยังไงพี่
ได้ตังไป อย่างแรกก็คือรักษาตัวเองให้หาย
ครับ
จะไปให้ศูนย์รักษาโรคผิวหนังนี่ครับ ถ้าคนอื่นเป็นเหมือนผมก็จะได้ไม่ต้องทรมาน
ขอต้อนรับคุณอนันต์ปลอดโปร่งหมายเลข 28 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วพี่อนันต์บอกว่าอยากจะสู้ต่อเพราะเชื่อว่ายังมีอะไรดีๆในโลกใบนี้ให้ได้ดูตอนนี้เป็นอย่างนั้นไหม
ตอนนี้ก็ ยิ่งกว่านั้นอีกครับ
ยังไงพี่
เพราะว่า
ครับ
ที่จะฆ่าตัวตายไม่ฆ่าแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าใจดีขึ้น
ครับ
มีคนรู้จัก อ้าวนี่นักร้อง คนทัก
คือกลับบ้านไปคนทัก
ก็คนทักเลยเอาเก่งนะเก่งนะเขาพูดแบบนี้
ครับ มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจครับ
ต้องขออนุญาตถามถึงอาการนิดหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงครับอาการบาดแผล เอ้ย นี่ คุณผู้ชมครับ ครั้งที่แล้วถ้าใครได้ติดตามดูนะฮะต้องบอกว่าอาการสะเก็ดเงินเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย
ครับ
ซีก็คือเหลือแต่แผลเป็น
ตามสวยก็ไม่มี
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ดูหายจริง
โอ้โห
โอ้ย
เหลือแค่เป็นรอยแผลเป็น
นี่
ครับ
แค่นั้นเอง
ตอนนี้เรียบไปหมดแล้วเพราะอะไรครับพี่อนันต์
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ หมอปรเมศ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ เหมือนกับเจอหมอเทวดาครับ10 กว่าปีที่ผมหาหมอมารักษามาเรื่อยๆครับแต่ว่า ไม่เคยเจอยาแบบนี้ไม่เคยเจอแบบ ขอบคุณมากครับเหมือนกับหมอเทวดาครับ
ผมขออนุญาตนะฮะคุณหมอไม่ได้รับตังค์ใช่ไหมครับ นี่ไงผมก็ไม่รู้จะพูดไงได้แต่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณหมอนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าพี่อนันต์เหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆวันนี้อย่างที่ผมบอกครับมีหลายคนที่ท้อแท้จริงๆในฐานะที่คนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อย่างพี่อนันต์เนี่ยผ่านจุดนั้นมาได้แล้วมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ
ใช่ครับ ครับก็อยากจะขอบอกว่า ให้สู้ๆครับอย่าท้อครับเหมือนผมครับสู้ครับ
ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพี่อนันต์นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 28 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 พี่อนันต์ครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
อกหักซ้ำบ่อยๆครับ
เชิญครับ
ยอมรักว่าเธอเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยบ่อยก่อนตายฉันคงช้ำไปถึงร้อย อกหักซ้ำบ่อยบ่อยถูกปล่อยให้สมอุรา ยอมรักมาจนเงินทอง มองไม่เห็นคุณค่า ผู้หญิงเขาจึงไม่เคยสายตา จะมีแค่เพียงว่า ผ่านมาแล้วก็ ผ่านไป อยากรู้ค่าที่ผู้หญิงบูชา น้ำใจหรือว่าเงินตรา หรือศักดินายิ่งใหญ่ ที่ ใจซื้อ กับรูปหล่อใจร้ายใครก็ต้องร้องไห้ ใครจะได้ความรัก ยอมรับความรักแท้จริง เป็นสิ่งหาได้ยากซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก สิ่งที่ยิ่ง ถนัก คนรักจะต้องหล่อรวย
พี่ไฮครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนันต์ชีวิตใหม่เนาะ
ครับ
แล้วอกหักซ้ำบ่อยๆพี่เอามาร้องตอนที่พี่ร้อง บ่อยๆเสียงมันกระเซาเสียงสั่นกระเซาเป็นเวอร์ชั่นของพี่นี่มันฟังแล้วมันเพราะอีกแบบหนึ่งไม่เหงาแล้วนะ
ไม่เหงาแล้วครับ
มีคนคุยด้วยแล้วนะทีนี้คนไม่คุยด้วยเราก็เชิดเราคุยกับหมากับแมวก็ได้ เพราะเราดูดีแล้วนะพี่นะขอให้พี่ชุ่มฉ่ำสดชื่นอย่างนี้ตลอดไปเบอร์28วันนี้อยู่ในใจของคุณผู้ชมหรือเปล่าคะโหวตกันเข้ามาสิคะพี่อนันต์ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ เชิญพี่ยงครับ
พี่ไม่รู้ว่าคนอื่นฟังอนันต์ร้องเพลงแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง แต่สำหรับพี่แล้วฟังแล้วมันรู้สึกเพราะ รู้สึกมีความสุข อนันต์ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเลยครับ
ครบเลย
ขอให้อนันต์รักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับ สำหรับเรื่องความรักถ้าเราดีทุกอย่างมันจะมาเองครับผมเชื่อว่าคนเราเกิดมามันต้องมีคู่ในโลกนี้ใครไม่มีคู่ไม่ใช่หรอกมีทุกคน
และ
ครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับให้กำลังใจอนันต์ด้วยนะครับถ้ารักอนันต์ชอบอนันต์ก็หมายเลข28โชคดีครับน้องอนันต์
ขอบคุณมากครับพี่ยง
อย่า
เชิญครับพี่เอก
วันนี้ต้องบอกว่าคุณอนันต์ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนในเรื่องของชีวิตเนี่ย เหมือนผ้าที่ไม่ได้ซักนาน คุณอนันต์เป็นคนไม่กล้าเอาผ้าออกมาซัก คุณอนันต์เอาผ้าแค่ออกมาผึ่งแดดเฉยๆแต่ละครั้งแต่วันนี้คุณกล้าตัดสินใจมาในรายการจันทร์พันดาวของเราเอาผ้าผืนนั้นออกมาซักแล้วก็มีมือขยันหลายๆที่ซึ่งเป็นหัวใจของคนไทยเนี่ย มาช่วยกันขยี้ความสกปรกในผ้านั้นจนกลายมาเป็นผ้าขาวสะอาดได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกความรู้สึกที่ดีที่มามอบให้กับคุณอนันต์แต่ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมนะครับอยากจะให้คุณอนันต์เดินทางไปต่อไหมไปต่อแบบใสๆแบบเนี้ยก็โหวตกันเข้ามาที่หมายเลข28นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
พี่ไม่แน่บอกแฟนมาแล้ว2,000มาทั้งที่
น้องแม็กครับ
ชอบเสียงของพี่อนันต์มากครับ เสียงแกมีเอกลักษณ์มาก มี character ชัดมาก การที่พี่ได้มารายการจันทร์พันดาวนะครับ ก็ถือว่าพี่โชคดีมาก เพราะว่าหลังที่จากที่พี่กลับไปเนี่ยชีวิตพี่ดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ ผู้คนเข้ามาหาแล้วคือเข้ามาหวังดีกับเรามากขึ้น ยังไงก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับผม แล้วก็หลังจากที่เราได้สิ่งดีๆมากขึ้นแล้วเนี่ยก็คือขอให้มีสติใช้ชีวิตให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม
ขอบคุณมากครับน้องแม็กครับ เชิญครับน้องมิ้ง
ค่ะเมื่อสักครู่ก่อนที่พี่อนันต์จะร้องเพลงค่ะมิ้นเห็นใน VTR ครั้งที่แล้วว่าพี่อนันต์บอกว่านอกจากรักษาตัวเองแล้วก็อยากจะเอาเงินไปให้ศูนย์ผิวหนังที่ไปช่วยคนที่เป็นโรคเหมือนกับพี่อนันต์ใช่ไหมคะรู้สึกว่าโหทำไมพี่เขาถึงแบบจิตใจดีจังเลยเขาไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองแต่ว่าเขายังนึกถึงคนอื่นๆด้วยค่ะก็ยินดีกับพี่อนันต์ด้วยนะคะที่ได้มีชีวิตใหม่มีชีวิตที่ดีขึ้นมิ้นก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจค่ะให้พี่อนันต์มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปช่วยโหวตให้พี่อนันต์เบอร์28ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับน้องมิ้งครับ คุณผู้ชมครับมนุษย์เราคงจะใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ได้นะครับถ้าปราศจากเพื่อนข้างกาย จริงๆไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับอย่างที่ผมบอกแค่มอบรอยยิ้มที่อบอุ่นให้กับพี่อนันต์ หรือคนที่มีชีวิตที่ใกล้เคียงกับพี่อนันต์แบบนี้แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยผมดีใจแทนที่นอกจากพี่อนันต์นั้นจะหายจากโรค ไม่ต้องทุกข์ทรมานแล้วพี่ยังหายขาดจากโรคกลัวหัวใจตัวเองของพี่ด้วยยินดีด้วยจริงๆนะครับแล้วคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับน้องโดโด้ผู้พิการทางสายตาแต่ไม่เคยพิการทางหัวใจครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อันนั้นครับไม่เหลือกี่ที่เพชรกับยักษ์ได้เงินไปรักษาตัวเองครับช่วยโหวตผมด้วยนะครับ